ผู้เลี้ยงแพะในอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนำเนื้อแพะมาแปรรูปเป็นบาร์บีคิวนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าและก็เพิ่มโอกาสเข้าถึงของผู้บริโภคมากขึ้นด้วยนะคะ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรค่ะ
เพื่อให้ใช้พื้นที่สวนยางพาราได้อย่างคุ้มค่า แพะกลายเป็นสัตว์ที่เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬให้ความสนใจเลี้ยงเพิ่มมากขึ้น ไปดูกันครับว่ากลุ่มแพะเขามีกระบวนการการเลี้ยงยังไง การดูแลยังไง การแปรรูปยังไง ไปเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของบึงกาฬได้ยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ แต่ในพื้นที่การบริโภคเนื้อแพะ หรือคนในชุมชนเรียกว่าแบ้ยังไม่แพร่หลาย เกษตรกรจึงส่งขายไปยังต่างประเทศ ซึ่งเมื่อเผชิญสถานการณ์โควิด -19 ที่ด่านพรมแดนยังมีข้อจำกัด เกษตรกรในพื้นที่บ้านภูทรายทอง ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ จึงช่วยกันแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อแพะ เป็นบาร์บีคิว ไส้กรอก แหนมแพะ และผัดกะเพราแพะ เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าถึงของผู้บริโภคให้มากขึ้น
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็เลยพาเกษตรกรเลี้ยงแพะ เริ่มต้นแต่กิโลหนึ่งอ่ะ130ถึง150ปัจจุบันนี้นะคะ ทุกวันนี้มีทั้งทาง บ้านเราแล้วก็ทางลาวแล้วก็เวียดนาม แต่ทางเวียดนามและลาวนี่จะให้พ่อค้าทางเราเนี่ยส่งให้เขา
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแพะนะคะ เป็นสินค้าที่น่าส่งเสริมเพื่อที่จะแปรรูปได้หลาย ๆ อย่างนะคะ นอกจาก ที่มีเรากระตุ้นการบริโภคในจังหวัดแล้วนะคะ เราก็ยังเห็นว่าสินค้าชิ้นนี้สามารถส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้นะคะ เพราะว่าค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มผู้บริโภคหลักนะครับของเนื้อแพะ
ค่ะ
นอกจากที่เราบริโภคหลักจากทางภาคใต้แล้วประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือสปป.ลาวเวียดนามก็มีเมนูที่ปรุงจากเนื้อแพะบริโภคกันอยู่เป็นปกติ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงนี้สถานการณ์ก็อาจจะไม่ปกติ
ค่ะ
เราก็ยังทำการส่งออกได้อย่างไม่คล่องตัวนักนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
ค่ะ ใช
ที่ให้เกษตรกรได้เตรียมตัวนะครับ
่ ใช่แล้ว
สร้างเครือข่ายแล้วก็วางแผนการผลิตว่าถ้าอนาคตสะพานสร้างเสร็จ
อืม ค่ะ
เราจะมีแพะส่งออก อย่างเพียงพอต่อความต้องการของตลาดต่างประเทศมากน้อยขนาดไหน นะครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของความพยายามหาทางออก ภายใต้การแสวงหาโอกาสของชาวจังหวัดบึงกาฬ โดยเริ่มจากระดับท้องถิ่นและข้ามพรมแดน ด้วยศักยภาพด้านการเกษตร ซึ่งเป็นอีกจังหวัดชายแดน ที่กำลังจะมีสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 5 ไปยังสปป.ลาวในอนาคต นักข่าวพลเมือง สภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬรายงาน